ค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Celebrity Wanted กันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะบอกแล้วว่าคุณคุณตุ๊กเองนะคะ เธอเป็นสาวแกร่งนะคะ วันเป็นวันเป็นครูใช่ไหมคะ วันนี้เป็นครู
เป็นครู
เธอก็เป็นครูคนแรกนะคะ ของน้องแพรวและน้องภูมิ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ที่คอยอบรมสั่งสอนแล้วก็ดูแลให้น้องสองคนเป็นที่น่ารัก
ครับ
ล่าสุดนี้ค่ะ ขอพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเป็นข่าวฮอตมาก เธอเนี่ยผันตัวเองนะคะ ไปทำธุรกิจในใหม่ของครอบครัวนะคะ
ครับผม
รู้ไหมคุณธุรกิจอะไรคะคุณคุณแตง
เป็นธุรกิจที่ผมสนใจมากด้วยครับผมเป็นการปลูกข้าวครับ
อะไรคะ
ทำเหมือนกันนี่ใช่ไหมคะที่บ้านอืม
ใช่ครับกำลังอยากทำเหมือนกัน
เออ
ก็คุณกรณ์ก็ทำอยู่แต่เดี๋ยวค่อยพูดถึงตรงนั้นเพราะว่าผมสนใจคุณตุ๊มากเนี่ยจากการ
<laughs>
อ่ะ
เป็นนักแสดงเนี่ยผันตัวมาเป็นชาวนาปลูกข้าวได้ยังไงครับผมเป็น
ค่ะ
เออ
มายังไงครับ
ก็ไม่เชิงผันนะคะ ถือว่าแบบทำทำเพิ่มแล้วก็ทำร่วมไป
อืม
จริงๆแล้วตุ๊กโชคดีมากกว่าที่ที่บ้านนะคะ
อืม
ก็คือบ้านของคุณพ่อบุญธรรม
อืม ค่ะ
ที่สนิทกันมาประมาณ ยี่สิบ ปี
อืม
คุณพ่อสนใจเรื่องนี้ เราก็เลยแบบเออได้ใกล้ชิดได้ผลพลอยได้ แล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
ท่านก็คงแบบต้องศึกษาอย่างเยอะอะอย่างน้องแตงก็รู้ว่ามันต้องศึกษา
อืม
ใช่ครับผม
เยอะมากท่านไปอบรมอบรม แล้วเวลามันลองทำจริงๆอะมันเหมือนว่ายน้ำอะมันต้อง
อืม
ครับ
ลองทำไม่งั้นก็ทำไม่เป็น
ข้าวมันละเอียดอ่อนมากเนาะ
ใช่แล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วท่านทำเกษตรอินทรีย์ด้วยไงทำออร์แกนิกด้วย
นะคะ อืม
ตอนแรกเราก็แบบพ่อคือแบบหนอนกินครึ่งนึงได้ผลผลิตครึ่งนึงไม่ไหวนะ
อืม
แต่
อ่า
ใช่
คือแบบคนคนแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะอะแล้ว
อืม
ครับผม
คนแบบมีใจที่จะทำจริงๆอะเขาก็ใช้คำว่าแอบไม่เป็นไรแบ่งกันกิน
อืม
แล้วก็ฮะแบ่งหนอนกินคิดได้ไงอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ
นี่นี่นี่มี มีรูป คุณตรงไปเกี่ยวข้าวเองด้วยเหรอครับเนี่ย
แล้วก็ ช่วยเกี่ยวข้าวก็มีนะคะได้เกี่ยวได้ทำได้ลองทำเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ว่าคนทำจริงๆก็คงเป็นคุณพ่อแล้วก็ทีมงานลูกน้องอะไรเงี้ยท่านก็อบรมมาจนจนแน่ใจว่าเออที่ดินที่ซื้อไว้สักสามสิบสี่สิบปีแล้วที่ตั้งใจ
ครับ
อ่า
จะพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นที่นาอยู่แล้วแล้วก็เห็น
อืม
ครับผม
ชาวนาทำอินทรีย์เอ้ยทำเคมีก็รู้สึกว่าเอามาทำเองดีกว่า
อืม อ่า
อยากทำให้มันมี
อ่า
เขาก็เริ่มทำใช่ก็สี่ห้าปีที่เราย้อนไปท่านก็เริ่มทำ
คุณภาพบ้าง ครับผม
ค่ะ
จนแล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆจนสองปีให้หลังไปเนี่ยค่ะเป็นออร์แกนิกสมบูรณ์
อ่ะถามหน่อยค่ะนาข้าวของน้องตุ๊กเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
อืม
สุพรรณบุรีค่ะอำเภอสองพี่น้อง
อ๋อก็ใกล้ตรงนี้เองนะ
ใกล้ก็คือจริงๆแล้วท่านซื้อไว้เพื่อจะแบบเสาร์อาทิตย์ก็ไปเล่นกันไงให้
เหรอ
คือเป็นที่พักทาง
ห่างใจ
ประมาณ
อากาศด้วยในตัว
ใช่ได้ห่างกรุงเทพ
ประมาณกี่ไร่คะน้องตุ๊ก
อืม
เป็นหลักร้อยไร่อะค่ะทุกจำไม่ได้เป็นหลักร้อย
โอ
ครับ
้
ไร่
ผมอืมแล้วในนาข้าวที่พี่ตุ๊กปลูกเนี่ยมีข้าวอะไรบ้าง
มีข้าวสามแบบเหมือนที่เอามาวันนี้นะคะ
ไหนดูซิอ่ะดูดูดู
สามแบบ
มีข้าวขาว
เดี๋ยวก็ชื่อไร่อะไร
ครับผม
สุธาทิพย์ฟาร์มเพราะว่าคุณพ่อชื่อสุธา
สุธาทิพย์ฟาร์ม
ใช
นะคะ
่
อืม
มีข้าวสามแบบแบบนี้คือ
เอออันนี้คือข้าวขาวหอมปทุม
ครับผม
ค่ะแล้วก็ข้าวกล้องหอมปทุม
อันนี้ข้าวหอมเป็นเม็ดอร่อย
ข้าวหอม
ใช่อร่อยอร่อยจริงๆมั่นใจในความอร่อย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ
ข้าวมันปู
ของข้าวตัวเองมากข้าวกล้อง
อันนี้ข้าว
ข้าวกล้องอ๋อ
ลูกข้าวกล้องหอมปทุม
ข้าวกล้องนี่มันต้องสีจริงมันต้องสีแดงๆไหมเหรอ
อ่านี่แหละค่ะข้าวกล้องสีนี้เลย
อ๋อเหรอ
อันนั้นมันอาจจะหอมนิน
อืม
หรือ
ถ้าเป็น
หรือมันป
ก็
สีแดงๆเป็นสีแดงๆนี่มันปูใช่ไหมฮะ
ู ใช่แล้วก็อันนี้ไรซ์เบอร์รี่ก็จะเป็นม่วงแดง
อันไหนที่โหต่างกันยังไงสามอันนี้ คุณรู้จริง
ต่างกันยังไงต่างกันก็เพราะว่าคนละพันเท่านั้นเองค่ะทีเนี้ยอันนี้ก็คือข้าวข้าวขาวหอมปทุมข้าวกล้องหอมปทุมอันนี้เหมือนกัน
เออ ประโยชน์ยังไงประโยชน์ยังไง
คือปกติเนี่ยข้าวเนี่ยเวลาเขาพัฒนาพันธุ์ข้าวไปเรื่อยๆเนี่ยไรซ์เบอร์รี่เป็นพันธุ์ล่าสุด
ครับ อืม
วัตถุประสงค์ในการพัฒนาพันธุ์ข้าวเนี่ยเพื่อให้ได้คุณประโยชน์และโภชนาการที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น
เพื่อสุขภาพของคนรับประทาน
ใช่ต่างกันยังไงก็คือพันธุ์ข้าวล่าสุดก็แปลว่าดีที่สุดพูดง่ายๆ
นะครับผม
อืม
แต่อันนี้ก็จะดีในแง่ว่ามีสารอาหารเยอะขึ้น
โอ้ ครับ
ที่โดดเด่นเลยก็คือการต้านอนุมูลอิสระซึ่งคนต้องการมาก
โอ้ เราควรกินอันนี้นะ
อืม
ควบคุมความดัน
อืม
ครับ
ควบคุมเบาหวานก็คือกินแล้วพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านกินแล้วไม่อ้วนอ้วนน้อยที่สุดได้ประโยชน์เยอะที่สุด
เออ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ขายยังไง
อันนี้ตอนนี้ที่ขายอยู่นะคะหนึ่งโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โอ้
ครับผม
อันนี้โลละหกสิบโลละเจ็ดสิบ
อ๋อก็ต้องร้อยสี่สิบสิเนาะ
อืม
ในราคาของเกษตรอินทรีย์
เพราะมันดูแลสุขภาพเราด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อปลูกอยู่สามแบบนี้
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วจะหาซื้อที่ไหนคะลูก
ตอนนี้ก็คือซื้อได้แบบโดยตรงก่อนนะคะก็เป็นการซื้อออนไลน์ก็คือไลน์
อื ม
ไอ ดี สุธาทิพย์
ครับ
เออ
underscore farm เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เออ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ Facebook Fanpage ชื่อสุธาทิพย์ฟาร์มภาษาไทยค่ะเข้าไปคลิกไลค์กันนะแล้ว
อืม
มันเป็นไงล่ะพี่ก้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ข้าวเขาขายกันแบบอีคอมเมิร์ซและ
ก็ตามในนั้นได้ เป็นแอดมินเองเลย
อ่า
ออนไลน์
นะคะ
ออนไลน์แล้วก็ดูได้ทาง
อ่า
Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืม
Facebook
พอรู้ว่าต้องทำธุรกิจตัวนี้ หนักใจที่สุด
ไม่ไม่ได้ว่ารู้ว่าต้องทำแล้วหนักใจเป็นว่าชอบแล้วเข้าไปทำก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นมันก็
อืม
เราเลือกที่จะทำเนาะครับผม
จะไม่มีความหนักใจใช่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะทำธุรกิจนี้เราจะเริ่มยังไงไม่ใช่
อ๋อ เออ
เราเริ่มมาจากอันนี้เริ่มมาจากปลูกกินเอง
อืมอืม
พอปลูกกินเองใช่ไหมคะพอผลผลิตมันลงตัวมากขึ้นรู้วิธีที่ทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้น
อืม
พอเหลือจะกินเองคุณพ่อก็เอาไปเอาไปให้นักเรียนในเขต
ครับผม
เอ่อคุณพ่อเป็นสกเขตภาษีเจริญใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อ่า
ท่านเดียวกับคุณก้องนะคะ
อ่า
<laughs> ครับอ่าแล้ว
ใช่ค่ะคุณพ่อก็เนี่ยค่ะคุณพ่อในรูปเผื่อน้องแตงจะเคยเจอ
ใน อ๋อครับผม
อืม
อ่ะทีนี้ก็โหดูท่าดิฉันโยคะมาก
นั่นทางขวานั่นใครครับเอานั่นพี่
ทางขวาดิฉันเองค่ะสูง
อ๋อพี่ตุ๊กเหรอครับ
โอ้กำลังกำลังกำลังเขาเรียกดำข้าวอยู่
ยาวเข่าดีปานนั้น ดำนา
ดดำนา
ดำนา
ดำนาใช้
ดำนา
อยู่
นิ้วอะไรน้องแตงรู้เปล่า
ครับผม สามนิ้วนี้ครับผม
อ่ะใช้นิ้วโป้งใช่แล้วก็สามนิ้วกด
ใช้นิ้วโป้งดันลงไป
เออ
ลงไปก็คุณพ่อก็ให้นักเรียนในเขตกินก็โอเคเขาอาจจะมีงบมา
พี่
ครับ
พี่เคยไปทำด้วย
เออสนุกไหมพี่
อืม
แต่มันมีขี้ขี้ควายด้วยอ่ะ
<laughs>
มันก็โอเคอะมันก็แหม
พี่ก้องต้องใส่ต้องต้องใส่ชุดชุดเอี้ยมขึ้นมาถึงนี่แหละครับ
พี่ๆเราล่ะ อ่
พี่เคยมันจะ
นะ
า
ล้มอ่ะมีขี้ควาย
กันน้ำท่วม
แหมก็ดูผิวคุณพี่ดีขนาดนี้คุณพี่นั่งกินอยู่ในที่ร่มมาดีแล้ว
อ่ะ เออ
นี่แหละครับต้องทำต้องทำงานแบบใหม่แบบนี้ต้องมีความรู้ที่เมื่อกี้นี้บอกว่าไปศึกษามาเพิ่มเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ค่ะเดี๋ยวคุณน้องปลูกให้ คุณพ่อศึกษาจริงๆแล้วท่านไปอบรมอบรมเราก็เหมือนโชคดีเนาะได้
เออ
ครับ
ทางลัดเราก็ถาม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 คุณพ่อก็แบบเอ๊ะเยครอบครัวนี้ถามจังอะไรเงี้ยอยากทำหรือไงบอกอยากทำแล้วทำไมลูกก็ดูเล่นกันสนุกสนาน
เออ เออ เออ
ก็อย่างที่บอกโอเคก็อย่างอย่างในในเขตภาษีเจริญเนี่ยเขาอาจจะให้งบมาใช่ไหมคะว่าให้ข้าวโลละเท่าไหร่นักเรียนอะไรเงี้ยคุณพ่อก็อาจจะควักเนื้อขึ้นนิดนึง
อืม อืม
ครับ
แต่เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีข้าวออร์แกนิกออร์แกนิกรับประทานแล้วกินกัน
อืม อีกนิดนึง
โอ
อะไรเงี้ย
จะเป็นปราชญ์ชาว้บ้านแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนขายได้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยมีการเรียนรู้วิธีการทำดำข้าวมาก่อนดำนามาก่อนไหม
จริงๆแล้วตุกรัดมากเลยให้พ่อสอนแล้วก็ง่ายคือไม่ได้ไปอบรมไม่ได้อะไร
เออ พอพอจะไปทำปุ๊บก็ทำสอนเลย
ก็ลงเลยแต่คุณพ่อเนี่ยเห็นว่าบ้านเรามีเด็กเยอะก็จะมีลูกตุกสองคนแล้วก็ลูกสาวท่านแท้ๆพี่โอเนี่ยค่ะก็มีลูกหนึ่งคนเยสามเด็กสามคนนี้ก็จะเป็นเพื่อนกัน
เออ เออ อืม อืมอืม เล่นกันเลย
ก็เล่นกันเพราะฉะนั้นพ่อต้องเว้นไว้ให้แปลงหนึ่งจนเว้นจนแบบ นี่แปลงนี้จะไม่ให้ฉันปลูกเลยใช่ไหมเพราะเด็กมาเด็กก็จะต้นกล้ามาแล้วก็เสียบเสียบเสียบ
เออ
เวลาดำนาก็จะเบี้ยวๆกันนิดนึงนะครับไม่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ
เสียบ อ่ะโห น้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เหยียบกันเดี๋ยวก็บอกเอาลูกลูกจะดำหรือลูกจะเหยียบคือเขา
เอางี้ดีกว่าผม
เออ
ก็เล่นไงเด็ก
ว่าเดี๋ยวท่าน ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยหลายคนเนี่ยสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำนาต้องทำยังไงบ้างให้
ยากนะ
ให้คุณตุ๊กอธิบายดีกว่าขั้นตอนการทำนา
เออเออ
ๆโอ้โหจริงๆแล้วตุ๊กก็ไม่ได้เก่งแล้วก็ของเราเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์เอาจริงๆก็ไม่ได้มีควายละอ่ะเพราะฉะนั้นเรา
อืม
อ่าเราใช้เครื่องจักรแล้วเนาะอ่าครับผม
ก็ไม่ได้ original ขนาดนั้นใช่แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยโอเครถจะต้องล้างให้ชัวร์ว่าเอามาไถอ่ะข้าวออร์แกนิก
อืม
ครับ
เออ
โรงสีต้องออร์แกนิกเพราะฉะนั้นเราต้องมีโรงสีเองก็เริ่มจากเพาะต้นกล้าใช่ไหมคะเพาะต้นกล้าเสร็จแล้วก็เอาต้นกล้าเนี่ยมาดำลงไปในนา
เออ เออ อ่ะแล้วที่มีการโรยอย่างเงี้ย
อันนั้นคือเหมือนแบบนาหวานอะไรอย่าง
อันเป็นอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งนาหวาน
อันนั้นนาวาอีกแบบหนึ่ง
เงี้ยมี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 ก็มีมี
ครับ
อ๋อ
ทำอะไรสักอย่าง
อ๋อแต่นี่นี่ต้องเพาะต้นกล้าก่อน
ใช่
พอได้ปุ๊บก็ไปไปดำ
ไปดำก็มีทั้งคนมีทั้งเครื่องละค่ะ
ดำนี่คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมขาต้องทำด้วยมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
คือไร่อย่างนี้นะคะเราก็ต้องมีน้ำปิ่มๆอ่าดินให้คงให้นิ่ม
อ่าแล้วเขาทำดินทำดิน นวดดินให้ให้ซุยเขาเรียกไม่เป็นอะ
มันมันมันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับนาด้วยวิธีการทำนาบางทีบางที่เขาก็ใช้เครื่องนะปัก
ๆเออ
มีก็มีจริงๆแล้วก็มีเครื่อง
ปัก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 ลงไป
แล้วก็แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้มือเป็นแถวต้องเป็นแถวตรงๆเลยใช่ไหม
นวดนะคะทำไม่ไหว ใช่แล้วก็ไถ
ใช่ครับ
แถว
หลังไถหลังไปอย่างนี้
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะคะทั้งไร่ ต้องให้อย่างเงี้ยแล้วทั้งไร่พอได้ข้าวมาพอเสร็จปุ๊บไงอะพอฝักดำเสร็จปุ๊บไงต่อ
ก็เอ่อพอเป็นใช่ตั้งท้องตั้งท้อง
รอ
อ่า
นะคะเก้าสิบวันแล้วก็ออกรวงใช่
ช่วงนี้เราก็ไปทำอย่างอื่น ครับผม
เก้าเดือนก็สามเดือนนะคุณน้อง
ก็เดี๋ยวก็ตั้งท้องก็สักพักใช่แล้วก็รวมถึงจนออกรวงนู่นนี่เก็บเกี่ยวได้ประมาณร้อยยี่สิบวันนะคะ
โอ้โห
อืม
แต่ตอนเป็นรวงเนี่ยเด็กๆก็จะชอบมากมันก็จะสวย
สีทอง
ร้อยยี่สิบวันคือสี่เดือน
อืม
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้สี่เดือนอะไร่หนึ่งเนี้ยได้กี่กิโล
ร้อยสิบร้อยยี่สิบ หุยเอาจริงๆไม่รู้ <laughs> ถามพ่อ
แต่พี่ก้องว่าได้น้อยแล้วคุณผู้ชมที่กินนะแล้วกินแล้วกินเหลือไว้อะ
อืม
โอ้โหแย่มากเลยนะ
ใช่ไม่หรอกไอ้จำนวนนะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอย่างเงี้ยอะพอเราได้มาปุ๊บใช่ไหมคะเราได้มาเป็นข้าวเปลือกเราไปใส่เครื่องอ่าเราไปสี
อืม
เครื่องสีครับผม
พอสีเสร็จมาใส่เครื่องคัดเมล็ดเพื่อให้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยคัดออกไปมันก็จะเป็นเครื่องเงี้ย
ครับ
แยกแยกตามหลักแบบฟิสิกส์อย่างเงี้ยค่ะแต่ไอตอนที่เลือกสีที่ไม่สมบูรณ์ออกอย่างไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ครับผม
จะเห็นว่าของเราคือม่วงเข้มสนิทมากเนี่ยค่ะ
อืมอืม
นี่คือคุณภาพดี
ใช่แต่จริงๆแล้วมันต้องมีเครื่องยิงสีเพื่อยิงไอ้เมล็ดที่ไม่สวยออกไอ้ตรงขั้นตอนเนี้ยคือไอ้เครื่องสีเราก็ลงทุนไปแล้วเป็นล้าน
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องยิงสีนี่คือแยกสีที่ไม่ดีออกนะ
เครื่องยิงสีนี่เป็นล้านอีกพี่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยยังไม่มีปัญญาเข้าใจปะ
อืม ครับ
อืม
เลือกมือจ้าเนี่ยถึงได้บอกว่าที่พี่ก้องบอกกินข้าวเหลือแล้วเสียดายอ่ะ
โอ้โห
ค่อยๆเลือกทีละเม็ดอย่างเงี้ยเหรอครับ
เขาเลือกมือนะใช่ก็อย่างเงี้ยยังเลือกอยู่อ่ะ
โอ้โห
ตาคุณตุ๊ก ตาตาจะบอดไหมเนี่ย
ก็จริงๆแล้วลูกน้องพ่อค่ะทำเป็นส่วน
สายตาต้องดีด้วย
เออ
ใหญ่เราก็ไปจอยแค่เสาร์อาทิตย์อ่ะไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยเท่าเขาหรอกเราก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ทำได้หลังจากเก็บเกี่ยวมาแล้วมาแพ็คมาอะไรที่กรุงเทพ
โอ้ เออ เออ
ครับ
ถามคุณตุ๊กคุณตุ๊กออกไปดำนาไปเก็บเกี่ยวงี้คุณเป็นนักแสดงเป็นนางแบบเดินแบบอยู่ตอนนี้ก็มีนักแสดงด้วยไม่กลัวฝ้าไม่กลัวผิวดำเหรอ
เอาจริงๆก็ก็คงต้องดูแลตัวเองบ้างแต่ว่าพื้นฐานตัวอย่างที่พี่ก้องเคยทำงานด้วยกันนะจะเป็นคนไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วเหมือนแบบอยากผิวแทนเราหน้าจืดไงหน้าหมวยแล้วก็อยากผิวแทนอยากอะไรแล้วก็
อืม อืม
ไปทำแค่เสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่างถ่ายละครเราไม่ได้ไปบ่อยหรอกค่ะ
อืม
ครับ
ประสบการณ์ที่ได้การที่ได้สัมผัสแล้วงานที่ได้ทำเองตอนที่ยื่นข้าวให้ลูกค้าว่าเราทำเองอ่ะมันมันได้ความสุขกว่านั้นเยอะใช่
อืม ภูมิใจเนาะอืม
เพื่อนๆนางแบบนางแบบฝรั่งเห็นก็นึกว่าจะไปทำ suntan ที่ไหนมาครับเปล่าไปทำนา
อ๋อจริงแล้วอยากทำจะได้หายจืดไม่บางทีเรายื่นข้าวให้เขาแล้วเราบอกว่าเออขอบคุณนะคะที่อุดหนุนเขากลับบอกว่าขอบคุณนะคะที่ทำข้าวดีๆมาให้กินมันมันปลื้มใจอ่ะพี่ก้อง
โอ้โห เออ อ่า
ครับอ่ะและขั้นตอนการปลูกข้าวเนี่ยที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนี่ยขั้นตอนไหนยากที่สุด
อืม
โหยตุ๊กไม่ได้ทำเต็มๆอยู่แล้วอะค่ะตุ๊กว่าทุก
ไอ้คัดคัดสีหรือเปล่าคัดไม่ไม่ยากเนาะ
อันนั้นอันนั้นน่าจะใช้ความอดทนมากกว่าแต่ตุ๊กว่าขั้นตอนที่เกษตรกรลุ้นเนี่ยมันคือ
ครับ
นึกออกปะเกษตรอินทรีย์อะ
ครับ
หนอนครึ่ง
อืม
มันจะมีวัชพืชหรือเปล่าจะมี
กินครึ่ง ใช่
อืม
หญ้ามีแมลงไหม
แล้วก็ค่ะแล้วตัวกำจัดก็คือเป็นชีวภาพเพราะฉะนั้นการศึกษาการอดทนซึ่งอย่างน้ำหมักเนี้ยคุณพ่อบอกใช้เวลาเตรียมน้ำหมักทั้งหมดเนี้ยห้าสิบชั่วโมง
อืม ต้องมีน้ำหมักด้วย
อืม
น้ำหมักเพราะว่าใช้ทางชีวภาพไงเช่นจะฆ่าหนอนก็ใช้หนอนตายหยากหรือจะฆ่าเชื้อราก็ใช้แบบเหมือน
อืม
ไม่ใช่เคมีเลย
หนามยอก ใช่
ใช้คือชีวภาพเนี่ยจะมาผสมผสานกันเองอืม
ใช่แล้วถ้าต้องแบบผสมเองต้องอะไรเองคือเอาเคมีฉีดฝึบมันง่ายแต่ระยะระยะยาวอ่ะคุณพ่อบอกว่าเพื่อ
ครับ
อันตราย
สุขภาพใช่
พี่ถามหน่อยทำไมถึงอยากให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการปลูกข้าว
อืม ก็ดีกว่าเรียนรู้อย่างอื่นไหมคะคือตูรู้สึกว่าการโอกาสมันมียากคือปกติอย่างที่พี่ก้องเห็นก็คือเราเลี้ยงลูกแนวนี้อยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม อืม
อะไรที่มันไม่ใช่วัตถุนิยมแล้วยิ่งสมัยเนี้ยมันยิ่งมันยิ่งหายากอะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสแล้วลูกได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
อืม
เด็กมันก็จะนิ่งสงบและเวลาเอาอะไรใส่เข้าไปมันก็จะง่าย
ครับ
ชีวิตเขาก็ไม่ปรูดปาดเร่งรีบ
เขาจะได้รู้ด้วยว่าไม่ใช่ว่าเล่นคอมพิวเตอร์มา
ใช่
อืม
ทำแบบนี้นี่คือวิถีไทย
ค่ะ
นี่คือของเราที่มีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
อืม
แล้วสิ่งที่แบบไม่ได้คาดหวังเลยอ่ะกลับกลายเป็นเวลาเขากินข้าวเขาก็จะแม่นี่ข้าวที่เราแบบไปดำเมื่อวานใช่ไหมที่เราปลูกใช่ไหมที่เราแพ็คเมื่อวานใช่ไหมคือแล้ว
เออ
เขาจะเห็นคุณค่าของมันมากขึ้นนะ
กิน ใช่แล้วก็กินหมดโดยที่ไม่ได้สอนไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าอยากจะจัดการมันให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับผมแล้ว
อืม
อืม
น้องๆบ่นบ้างไหมครับ
อุ้ยบ่นอะไม่บ่นอยู่แล้วมีแต่แบบเมื่อไหร่จะไปแล้วแบบอาทิตย์นี้แม่ถ่ายละคร
สนุกไงยังเด็กอืม
เราชอบ
อยากไปสุพรรณ ชอบอยู่แล้วเพราะว่าสนุกสบายแล้วมันไม่เร่งรีบเขาก็รู้สึกแบบ secure อ่ะ
อืม
แล้วก็ไปตลาดไปอะไรมีของกินอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
เขามีชวนเพื่อนๆไปไหมครับที่โรงเรียน
ชวนค่ะไปอวดใหญ่เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปไปดำ
ครับ
ไปปลูกข้าว
แต่ว่าที่โรงเรียนเขาก็ปลูกอยู่แล้วไงคือโรงเรียนเขายัง original กว่าใช่ไหมคะคือน้องแพรก็ยังสีข้าวแบบนี้อยู่เลยตุ๊กยังทำไม่เป็นนะเขาบอกแม่
อื
ครับนวด
ม
ที่โรงเรียนหนูสีแบบนี้
ข้าวนวดข้าวฮะ
แม่คะหนูเวียนหัวมากเลยค่ะวันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนได้ไหมคะวันนี้เขาสีข้าวกันนางก็ยังแบบพูดขำๆอะไรเงี้ยนี่เรายังสีแบบทันสมัยกว่า
อืม เออ เออ นอกจากลูกที่ปลูกข้าวแล้วค่ะความรักของเด็กค่ะน้องทั้งสองคนยังเป็นพรีเซนเตอร์ถือข้าวโชว์เองด้วยใช่ไหมคะ
แหม่ก็มันไม่มีใครค่ะพี่ก้องก็เด็กๆเนี่ยแหละแล้วก็พวกเราคือเราก็เป็นแบบเออมีคนรู้จักบ้างเพราะฉะนั้นก็ตัวเองเนี่ยแหละค่ะถ่ายเป็นสีสันไปเพราะว่าเดี๋ยวมีแต่ทุ่งนาเขียวๆมีแต่ข้าวเดี๋ยวจะเลี่ยนก็มีคนมีอะไรบ้าง
เออ เออ เออ
อืม
เฮฮาบ้าง
ครับและเห็นว่าตอนนี้ขายอยู่ทางออนไลน์ใช่ไหมครับมี
อ่ะ
ใช่
ทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook ครับผมทางไลน์ด้วย
ทางไลน์ทาง Facebook Fanpage ค่ะ
ได้รับ feedback จากลูกค้ายังไงบ้าง
เออ
ถ้าพูดในเรื่องของผลตอบรับนะคะ
อืม
feedback เนี่ยดีมากดีมากอันดับเออตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าทั้งแฟนคลับอยู่แล้วหรือว่าคนทั่วๆไปคนที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็คนทางออนไลน์เพื่อนๆคือกระแสตอบรับดีมากอะทุกคนแบบ
อืม อืม
ให้ความสนใจ
ครับ
ให้การตอบรับให้กำลังใจให้ความชื่นชมคือแบบโอเคเราขายข้าวเองอะคนก็แบบมายินดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรื่องรายได้ก็อีกเรื่องนึงอันนี้เราก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้น
อืม เออ ค่ะ
ครับผม
ใช่
เพราะว่าข้าวออร์แกนิกเนี่ยมันข้าวออร์แกนิกมันราคาไม่ได้ถูกอยู่แล้ว
นี่ไงร้อยสี่สิบ
ใช่มันไม่ได้ถูกอยู่แล้ว
ต้องอธิบายนิดหนึ่งนะครับคำว่าออร์แกนิกนี่มาไม่ง่ายนะครับ
เออ
ใช่
ต้องใช้เวลาสามปีขั้นต่ำเพราะว่าต้อง
ถึงได้
เออ
ต้องเตรียมแปลต้องเตรียมที่ใช่
ใช่อะทำห้าปีเราถึงเพิ่งเป็นออร์แกนิกได้สองปีใช่น้องแตง
ครับผม
อ่ะอันนี้คือกิโลหนึ่งว่ะ
กิโลหนึ่งคือข้าวออร์แกนิกราคาไม่ได้ถูกแต่เราขายในราคาผู้ผลิตเพราะฉะนั้นบอกตรงๆว่ากำไรมันไม่ได้เยอะไอ้ขาดทุนอะไม่ขาดทุนอยู่แล้วค่ะแต่แต่เราขายแค่นี้แล้วเราขายราคาผู้ผลิตอะค่ะ
อืม คุณผู้ชมค่ะร้อยสี่สิบกว่าจะเตรียมได้หกเดือนถึงเกือบปีหนึ่ง
แล้วไหนจะแบ่งให้หนอนกินอย่างที่คุณพ่อบอก
กว่าจะได้หนึ่งครั้ง โอ้
อืม
เอง
คุณขาไม่ได้แพงเลยแล้วก็กินกินก็ต้องเราประหยัดด้วยแล้วก็ดูอย่าให้แบบอย่าทิ้งขว้างเขา
ครับผม
แต่ก็ดีกว่ามารักษาตัวตอนแก่ด้วยนะคะ
อื ม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าอ่ะมันยังเป็นได้แค่อาชีพเสริมแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เราทำแล้วเราสนุกแล้วมีความสุข
แต่ให้ประโยชน์คนผู้กินด้วย
ใช่แล้วก็ถือว่าระยะยาว
ครับ
ถูกไม่ใช่ว่าไปขายอะไรซึ่งแบบไม่มีผลไม่มีประโยชน์กับคนกิน
นะคะ แล้วเราก็รอเผื่อจะใหญ่โตขึ้นขายรถใหญ่อะไรค่อยว่าไปใจเย็นๆ
นะคะ อ่า ถามต่อการตลาดคุณตุ๊กทำเองไหมวางแผนเองป่ะ
ทำทำเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นว่าการตลาดไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้มีความรู้คือการตลาดอะเอาจริงๆไม่เชิงมีเพราะว่าบางทีเพื่อนก็มาแนะนำเห็นอะไรที่ไม่เข้าท่าพอเราแค่โพสต์รูปลง
เออ
Instagram แล้วก็ขายแค่นี้คือไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าโอเคอย่างที่บอกว่าขั้นตอนอะไรอะไรที่ทำที่กรุงเทพได้จะพยายามทำเองกับพี่โอนะคะลูกสาวคุณพ่อตัวจริงเนี่ยก็คือ
เออ อืม อืม
ครับ
แพ็คใช่ไหมคะบรรจุติดสติกเกอร์ติดสลากทำ พี อาร์ บริการลูกค้าจัดส่งอันเนี้ยจะทำเอง
อือ
ค่ะ
ส่งไปรษณีย์ก็
หือ
อืม
แค่นี้คือเหมือนกับสั่งมาแล้วส่งสั่งมาแล้วส่งไม่มีการตลาดอะไร
ก็คือช่วยๆกันหลายคน อ่าครับผมและ
อ่า
อาจจะมีทำห่อของขวัญบ้างที่คิดว่าแบบน่ารักขึ้นมาหน่อย
ตรงนี้เนี่ย น่ารักน่ารักก็เป็นเป็นแพ็คสำหรับเทศกาลอย่างนี้นะครับผม
แต่กลายเป็นว่าค่ะแต่กลายเป็นว่าพอเป็นของขวัญเนี่ยคนก็สั่งเยอะเพราะว่าแบบชอบ
พี่ว่าดีนะเพราะอย่างปีใหม่วาเลนไทน์
ใช่
นี่มองไม่เห็น
นะคุณผู้ชมขาแทนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะไปให้ดอกมงดอกไม้นะให้ข้าวให้คนที่เรารักให้สุขภาพแข็งแรงดีกว่า
ครับผม
โอ้ยเทศกาลต่อไปโปรโมทเลยตรุษจีนนะคะเดี๋ยวเราหากล่อง
เออ
<laughs> กล่องแดง
แดงมาให้
วาเลนไทน์ก่อนลูก
โอ้ทันไทยก่อนโอเค
วาเลนไทน์ก่อนกล่องรูป
ให้
ครับผม
หัวใจข้าวรูปหัวใจก่อน
ข้าว พี่ว่าจะมีคนให้ข้าวกันไหมอะถ้าพี่
ใช่ มีกลิ่นช็อกโกแลตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเริ่มต้องเริ่มต้อง
บอกว่ามีหนูจะทำเลย
เออ
เริ่มเราต้องให้กันเองก่อน
ครับผมแทนที่จะให้ดอกไม้ให้เป็นช่อข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาล่ะ งั้นพี่ก้องให้แฟนเลยนะแต่งก็ให้แฟนเลยนะ
อ่ะไม่มีอะสิ
<laughs> เอา
หาอยู่เนี่ยหาหน่อยเด
แหมเป็นดารานะแต่ว่าไม่มีเนี่ย
ไม่มีเลยอยากมีมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาละครับช่วงนี้เราก็
อยากเลี้ยงลูกอ่ะ
คุยกันเรื่องข้าวไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันต่อว่าแบ่งเวลายังไงเลี้ยงลูกยังไงนะ
<laughs> อยากมีลูก
นี่
ครับ
อ๋อ
ไงอยากรู้อยากมีอยากมีผัวอยากมีลูกด้วย
อืม จะต้องอดอดใจรอสักครู่ครับ
<laughs> มีผัวเลยนะพี่เมื่อกี้บอกมี
ค่ะ
ไปพักกันก่อนครับผม
แฟน